นะครับ ผมกำลังอัดคลิป Minecraft อยู่นะครับ ถ้าใครอยากจะทำกดอะไรนั่นเนี่ยจำไม่ได้ละ ผมขอไปขุดดินปรับดินหมด ผมก็ ผมเล่นไปได้สักพักหนึ่งแล้วแหละ ผมเพิ่งอัดตอนนี้ผมลืมอัด ก็ว่าอยู่ ว่าลืมอะไร
เดี๋ยวดูคลิปอื่นเขาอาจจะบอก
โอ้ย เมื่อกี้ได้เสียงพี่หนูพูดกับน้อง
รุ่นเข้าไมโครเวฟไง
น้องผมครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เมื่อกี้นี้ผมก็ทำรัง spawn monster เรียบร้อย ผมต้องการ skeleton ปลูกข้าวไว้เรียบร้อยครับ ผมมีอาหารพอเพียงละ
ทำต่อไปเลย
ผมผมขโมยบ้านหมู่บ้าน เอ็น พี ซี อะ ฆ่า เอ็น พี ซี ไปหมดรัก เอ็น พี ซี อะบอกสิ ฮะ อะไรนะ
บอกสีดูดิ
ซีดเหรอ มีคนสามถามถามซีดว่า อันนี้ผมเป่าเจอเองนะครับ ผมใช้รหัสซีดครับ เก้าเก้าเก้าครับ S E R ตรงไหมครับ P E มันก็จะเห็นว่ามีเข้าไปแล้วก็เข้า S S นั่นแหละครับ แล้วก็จะเจอ S D E แล้วผมผมก็ใส่ใส่ช่องช่องว่างครับ คำว่าเก้าเก้าเก้าเลขเก้าครับ เลขเก้าสามตัวนะครับจะลืม ผมผมใจดีเนี่ย บอกคลิปเอ้ยบอก บอกรหัสด้วย ใครอยากมาเล่นกับผมก็ได้ แต่ต้องเป็นศูนย์ ศูนย์จุดสิบ ศูนย์จุดสิบจุดห้าครับ ไม่งั้นก็เล่นกับผมไม่ได้ ใช้ไวไฟเดียวกันได้ครับ อย่าลืมนะครับผม ว่าต้องโอ้มีดินอยู่ในตัวอยู่แล้ว ผมไม่ต้องขุดละ มีดินอยู่ในตัวตั้งเยอะอะสี่ สร้างสร้างอันนี้ปั๊บ อันนี้เสร็จเรียบร้อย แต่ทางด้านนี้สิ ยังไม่เสร็จอร่อยเลย เมื่อกี้นี้ อันนี้เสียงบีโอของน้องผมนะครับ และพี่โนพุทธครับ ผมอยู่ที่ปลวกแดงครับอบต.ปลวกแดง อืม เดี๋ยวปั๊บหนึ่งครับ โอ้โห ผมไม่ต้องทำอะไร น้องพี่พี่หนูพอาทิตย์ พี่หนูพอาทิตย์ ดูหนูทำ
เลิกอ่านแล้วเหรอ
อันนี้คือที่
เลิกอ่านแล้วเหรอ
ยัง นี่ยังยังอัดอยู่ อันนี้คือ อันนี้คือไอ้นั่นจะทำเป็นเตาเผา ที่ที่จริงเอาเป็นที่ย่างมัสเมลโล่ ไม่มีมัสเมลโล่แต่ย่างว่างวัวก็ได้ย่างวัว มีธนูแล้วเนี่ยเอ้ยธนูยืน
โน present no present มันเหมือน action นั่นแหละ มันจะไม่ค่อยได้ยินเสียงเบาๆ
ห้า
จะไปล้างมือ
เดี๋ยวปั๊บไปขุดทรายหน่อย ขุดทรายแค่ก้อนเดียว
รออยู่สามสิบวินาที
มา สู่ความว่างว่างไก่พ้นเออ สู่ความว่างว่างอันไกลโพ้น เอออาย
ตูนคะอันนี้ห้าร้อยวัตต์หรือหกร้อยวัตต์คะไมโครเวฟ ร้อยสามสิบวิ
โอ้ ขุดทราย
อุ้ย
ผม
สามสิบวินาทีค่ะ
ข้าวหมูครับ
ค่ะ
นี่
อร่อยไหม
อย่างเงี้ยครับหมูตายดิตายดิ
เฮ้ยให้กินเฉยๆไม่ให้กินพัน
รีบวิ่งละ รีบวิ่งเข้าบ้านเลยครับ ผมได้ทรายมาละ
ค่ะ
โอ้ยไม่มีทอส
หกร้อยสามสิบ
ทอส รู้เปล่าพี่หนูผลิต
นี่เป็น
หนูหนูทำอะไรหากินได้ ก็หนูก็เอาไฟแช็กมาเผาไง เผา เผาแล้ว ไม่มี เอ็น พี ซี แล้วก็ไม่มีของ
สีเหลืองแน่
เหลือแค่ เอ็น พี ซี ในบ้านนั้นอะ เอ็น พี ซี ในบ้านนั้นเหลือเหลือแค่อยู่ในบ้านนั้นอะ เอ็น พี ซี อยู่บ้านนั้นแค่ จิตเดียวองวัวเต็มเลย สอยวัวสักตัว ธนู โอเค
ไหน
กระสุน
แต่ที่ร้านกลมกล่อม
มา นี่ไง
ไม่เห็น มันไม่ใช่ มันไหม้แล้ว มันจะฟูๆขึ้นมา ไปหน่อย สุกละโอเค
อุ้ยยิงพลาดผมจะยิง
พันมา พันมา
ให้โดนวัวตัวนั้น
จิ้ม
นี่โอ้ ยิงทีเดียววัวตายเลยอ่ะโอ้ headshot one
แม่ลองชิมดูดิ
one เป้าอ่ะ
ญี่ปุ่นจริง
วัน วันเป้าทีเดียวโห ตายเลย ขอนอนปั๊บ one shot ก็ตายแล้วพี่หนูพระชิต ถือว่าเก่งจริงๆครับ one shot เนี่ย
จานไหนก็ได้แม่
assassin ครับพวกเราคือ Assassin's Creed ครับ
ว่าหนูจะระวังไหม
ซอมบี้ไม่เกิดเลยเหรอเนี่ย
เอาอะไรหนูใหญ่
โอ้จริงด้วยลืมไปต้องอุดตรงนี้ด้วย ตรงนี้ยังไม่อุดเลย นี่มืดพอแล้วล่ะ น่าจะเปลี่ยนเป็นไม้อันนี้น่าจะเปลี่ยนเป็นประตูดีกว่า ครับประตูสองอันเลยแล้วกัน
เราจะมาลาดซอส
ต้องการไปปิดประตูนู้นแล้วก็ติดประตูนี้ด้วย ไอ้ประตูอยู่ข้างล่าง นี่ได้แล้วครับ ก็ติดประตู
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยตัด
โอ้ย
มันตัดตรงปลายนะ
เผลอวาง ผมไม่เคย ผมไม่ ผมก็เคยเจอ นี่ครับ ผมจะมาสุ่มโชคกันว่าไก่จะเกิดไหมครับ ไก่เกิดนี่ผมเลี้ยงไก่เลย เดี๋ยวปั๊บไปที่สุ่มไก่ปั๊บ ดูนะพี่หลวงพระอาทิตย์เราจะทำแบบลุงพี ผมจะทำแบบลุงพี
ทีมการีมูวี่ไทย
มีเกมวันยัง โอ้ย ไข่ตกไปเลย ไข่ตกไปเลยท่านผู้ชมเห็นไหมครับ อู้ไข่เกิดด้วยอะ พี่หนูพระอาทิตย์หนูปลาแล้วไก่เกิดอะแต่มันลอยไปนู่นเลย ลอยไปนอกโอกาสแล้ว ลอยไปแบบลับลึกลับ ต้องการอาหาร อืม อย่างน้อยหมูก็ไม่สามารถหนีไปไหนได้ ไม่ได้ได้เนื้อไหมไม่ได้
โอ้ creeper
เฮ้ย creeper จริงด้วยลืมไปครับ skeleton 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 อยู่ไหน ต้องการ skele ครับอุ้ย skeleton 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 ต้องการ skeleton สุดๆเลย อย่างน้อยผมก็มีต้นไม้เหลือเฟือ ไปทำอะไรเด้ ไปฆ่าหมูหมูกาไก่ไหม
ที่เคยเจอเขาไปซื้อของที่เซ็นทรัลระยอง
มา ขี้เกียจ
ไปร้านญี่ปุ่น
กินนะ
โอ้โห เชิญเลยค่ะ
วันนี้เป็นวันพุธวันแม่ ผมก็หยุด ผมอยู่ภาคไทยครับ
อร่อยไหม มันขึ้นสวรรค์
ภาคกลาง
ขึ้นสวรรค์ ถ้าอยู่สวรรค์ดีนะ
นี่ เผาไปแล้วเรียบร้อย ได้ของดีมาแล้ว ได้ของดีมาแล้ว
อือ
กระจกกระจกกระจก
โอเคพันมาคนละชิ้น
เดี๋ยวกินนะ
โอเค
เอาไปทำมันบด เนี่ย
มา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 
มัน มันเผา
พันเธอต้องรับผิดชอบที่เธอปั้นไม่หมด มาคนละชิ้น
จริงๆไงไม่ได้ยอมรับว่า
ใจมันเผามาหนึ่งอันไปคราฟเลยครับ
ใช่ไหม
คราฟกระจกนี่สิบ
สบายไปปะ
มาสู่ก่อนที่
สิบหกอันนะครับ มา
หนูกินแล้วสตันอย่างนั้นแหละ
หนูคิดว่า อันนี้มันไม่ค่อยอร่อย
monster ไม่เกิดเลย
อืม
อันนี้เปล่าๆอร่อยกว่า
ผมจะ
อร่อยอร่อย
ทำ
มันไม่ค่อยอร่อยอร่อย
ทำที่ให้ monster มันเกิดนะครับ
แม่คุณเป้า
ผมทำแบบนี้ทำไมเพื่อสังเคราะห์แสง เพื่อให้ monster มันเกิด ผมก็ต้องทำแบบนี้
มันก็ต้องกินอยู่แล้วแม่
อร่อย
แต่แค่มันต้อง ทาโกโยกิแม่
โอ้ยไม่อร่อยตรงปลาหมึกใช่ไหม
ใช่
แค่ตรงเดียว
แกปะ
แต่ซอสอร่อย
อร่อยมากเลย
มายองเนสด้วย แม่ตูนคะพันกับปันอยู่ตอนเย็นไหม
มาเล่นบอลกันไหม
ไม่อะ
หนึ่งซอส ค่ะ
นี่
มาเอาเนี้ยไปทิ้งกัน ถือมาเลยถือมา
อะ